โรคสะเก็ดเงิน นะโรคสะเก็ดเงินตรงนี้นะครับเป็นสูตรตรงนี้เป็นของท่านพระอาจารย์อยู่ที่ภาคใต้ แล้วเสร็จแล้วอาจารย์กาคือคุณประดิษฐ์นะครับก็มาบอกน้องชายคือคุณหมอประเสริฐที่หนองฉาง ผมก็เลยได้สูตรนี้มานะครับแล้วก็บอกว่าใช้ไปเดือนหนึ่งลักษณะอย่างนี้เนี่ยคนไข้ก็ดีขึ้น วิธีการใช้นั้นก็คือใช้แซมบักนะครับหรือเซตาฟิลห้าสิบซีซีใส่ไอ้น้ำมันดำๆเข้าไปสามซีซีหลังจากนั้นปิดฝาแช่น้ำต้มเดือดห้านาทีคนให้เข้ากัน แล้วก็ปล่อยนะฮะได้เป็น ครีมกัญชา นะครับได้เป็นครีมกัญชาทำเองได้นะฮะราคาไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับนี่คือรูปของการวิธีการทำนะครีมกัญชาแบบนี้นะเมื่อสักประมาณสามเดือนที่แล้วนั้นนะครับออองค์การอาหารและยาของสหรัฐคือ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐนั้นประกาศข่าวยิ่งใหญ่เลยว่ามียารักษาสะเก็ดเงินได้เรียบร้อย นะฮะ ใช้ทีหนึ่งประมาณแสนหนึ่ง นะแล้วก็บริษัทลานเซ็ตของอังกฤษเนี่ยตีพิมพ์โอ้โหนี่ข่าวใหญ่ข่าวดังทั่วโลกเลยนะเรามียารักษาสะเก็ดเงินแล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะจริงๆแล้วท่านอาจารย์หมอพื้นบ้านน่าจะส่งลงวารสารนิวอิงแลนด์หรือลานเซ็ตนะบอกว่าใช้เดือนละพันหนึ่งพันสองร้อยบาทก็รักษาได้เช่นเดียวกันอันนี้เรื่องจริงนะครับถัดมานะครับทำไมผมถึงสนใจตรงนี้เพราะสนใจตรงนี้นะครับไอ้ T I I L ยี่สิบสาม L สิบเจ็ด ตรงนี้เนี่ยมันคือตัว ที่บ่งบอกว่าโรคสะเก็ดเงินนั้นคือโรคภูมิคุ้มกันวิปริตชนิดหนึ่งที่เป็นเฉพาะผิวหนังโดยมีไอ้ตัวผิดปกติตัวนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นข้อเริ่มพิสูจน์แล้วว่ากัญชาที่เราใช้เข้าไปนั้นมีฤทธิ์ในการปรับเรื่องในระบบภูมิคุ้มกันอีกอันนึงนะครับก็คือเป็นโรคหนังหนาอาจารย์พลเทพส่งมานะฮะ
หยดครั้งที่สองนะคะ ช่วงเย็นของวันที่ วันที่สิบเอ็ดนะคะ
ครับแต่สรุปว่าตกลงมันได้ผลนะฮะในหลายๆโรคด้วยกันนะครับที่ผมจะไม่อธิบายตรงนี้นะฮะมีตรงนี้เนี่ยน้องที่ที่หลายสถาบันเลยถามผมบอกว่าพี่มันเกิดมหัศจรรย์แล้วพี่อธิบายยังไงอ่ะผมก็เลยควักรูปนี้มาให้ดู นะฮะรูปนี้บอกว่านี่ยังไม่มีกัญชาในธรรมชาติเลยนะตัวรับกัญชาคือ receptor เนี่ยมันไปปรับแต่งตรงนู้นตรงนี้ของมันเองนะครับแล้วเมื่อมันปรับแต่งออกไปแล้วเนี่ยนะครับมันปรับแต่งแล้วทำให้